โอเคนะก็สวัสดีทุกคนที่ผมนะตอนนี้ก็กลับมาเกม Minecraft กันอีกแล้วนะผมนะครับซึ่งตอนนี้ก็ไปเปิดโปรเจกต์ใหม่กันนะซึ่งเป็นโปรเจกต์แข่งสร้างกันนั่นเองนะครับเย่นะก็เป็นโปรเจกต์ใหม่นะที่เพิ่งคิดได้นะฮะนั่นแหละเพิ่งคิดได้นะก็วันนี้เรามีแขกรับเชิญหนึ่งเอนะ ไอสัตว์เลิกไปได้ละเฮ้ย
อ่ะเปิดเลยเปิดเลยเปิดเลยมามามา
เดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะ
ก็นะ
อะไรอะไร
ก็ถ้าสร้างเสร็จนะก็จะให้น้องๆโหวตคอมเมนต์กันนะว่าเราชอบบ้านไหนกันนะเดี๋ยวเราจะสุ่มจากโพลจากไอ้ dropper เครื่องนี้นะครับก็บ้านที่จะสร้างคือมีเก้าบ้านนะซึ่งบ้านแรกคือบ้านโบราณบ้านที่สองก็คือบ้านต้นไม้แล้วก็บ้านคนจน <laughs> แล้วก็บ้านคนรวยแล้วก็บ้านใต้ดินแล้วก็บ้านในภูเขานะแล้วก็บ้านพักตากอากาศแล้วก็บ้านโมเดิร์นนะฮะแล้วก็บ้านไม้ทรงไทยนะก็มีอะไรแหละที่เราสู้กันเอ้ยสู้กันที่อะไรแข่งกันนะก็ถ้า part ต่อไปน้องๆอยากจะสร้างอะไรน้องๆก็คอมเมนต์มาก็ได้เลยนะครับโอเคมาเดี๋ยวเราจะ
กดเลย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 
ยังไงดีอ่ะเอาเดี๋ยวได้อะไร
ได้ได้ได้พี่หมดเลยหมดเลยไปสร้างเลยสร้างเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวอีก murder เอ้ย murder จริงว่ะเดี๋ยวรอกูกลัวกันดีไม่ได้เด็กเกียน
สร้างเลย เอา
นะไอ้นี่ก็ชื่อสูงนะเด็กดอกนะนั่นแหละโอเคมาตาย
เร็วเร็วสร้างเลยสร้างเลย
ผมกดนะ อุ้ยเกียแล้ว สูง
บ้านอะไรวะ
ในบ้านโบราณน่ะ
สร้างบ้าน
โอเค
แล้วพี่ก็สร้างไปดิ
มาเดี๋ยวเรามาแข่งข้างนะเดี๋ยวเราจะแยกกันแข่งสร้างนะผมนะโอเค นะโอเคนะเดี๋ยวเราจะเริ่มสร้างก่อนแล้วกัน ตรงนี้ก็จะเป็นทางขึ้นนะ
อย่างสวย
เดี๋ยวมึงสร้างเสร็จแล้วเหรอ
เสร็จละ
ยัง
ขาวบ้านอ่ะ
มา เดี๋ยวเราจะทำทางขึ้นสัก สี่ทางแล้วกัน เอ้ยหรือสองทางดีวะเออสองทางแล้วกัน สร้างไม่ค่อยเก่งด้วยดิ โอเคบันไดขึ้นนะแล้วก็วางไม้ตรงนี้ ปึ๊บปึ๊บ นะน้องๆต้องโหวตให้พี่พี่ทีชนะนะ
โอ้ดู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 
พูดเล่นพูดเล่น
ถ้าคนดูเป็นนะเนี่ยโอ้ดูดูคนเรา
พูดเล่นพูดเล่นโปรดตาความสวยนะ โอเค
แม่ผมบอกเลยสร้างสวยมาก
โหสู้ไงมันสร้างเก่งไงแล้วผมสร้างไม่เก่งตายตายกูตายกูแพ้แน่ๆเลย โอเค เฮบเฮบ เฮบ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  นี่เป็นไงโคตรดำแต่ท้องก็ shader มาแล้วตรงนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะ ปึ๊บโอ๊ยหล่น ปึ๊บปึ๊บอ่า โอเค แล้วก็ตรงนี้จะวางเป็นไม้อันนี้แล้วกัน อันนี้ก็จะเป็นประตู โบราณหน่อย อันนี้มันประตูเลิศหรูเกินไป อันนี้แล้วกัน โหเป็นไง แล้วก็อันนี้ โอเค ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ บ้านโบราณลอยได้ นะฮะไม่รู้สร้างตรงโจทย์หรือเปล่าสร้างมั่ว <laughs> จริงๆก็สร้างมั่ว <laughs> สร้างไม่เป็น โอเคนะแล้วก็กระถางต้นไม้
อย่างสวยพี่บอกเลย พี่ต้องมาดูของผมก่อนละ
อุ้ยมันเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วอ่ะแพ้แน่เลยอ่ะโอ้โห โอเค
อันนี้แค่ทางเข้าบ้านเนี่ย
ดอกไม้ป๊อปปี้โอเคครับ เอาอย่าไปสนใจเขาเลยฮะเราทำสิ่งที่เราต้องทำต่อไปนะ อ่ะอย่างนี้แล้วกัน
บ้านผมมันต้องไม่ธรรมดาพี่มันต้องมีวงจรเนี่ย
โอ้โหของจริง โอเค มาเราจะสร้างเสร็จแล้วเนี่ย สร้างช้าป่ะ
มันต้องมีวงจรไหมพี่
<laughs> หนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้าแค่นี้พอเปล่าเนี่ยเออพอ โอเค นะขนาดสิบคูณสิบ กุดจอบกุดจอบ แล้วก็ตอนนี้ก็จะเป็นไม้โอ๊กนะฮะ ก็จะได้แบบว่าสมจริงนิดนึงแบบว่ามาบ้านนี้อยู่ที่สูงนะมันก็ต้องมีที่ยึดด้วย โบราณหรือเปล่าเนี่ย โอ้โอเค
ตัวไม้อยู่ไหนพี่
ประตูไม้อยู่ในช่องเลสโตนอะ อุ๊ยอันนี้อะไรเนี่ย
ต้องมีประตูนี้แหละ
อ๋อเหว นะ ขุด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 
ไม่มีประตูสวยๆเลยพี่
มันก็มีแค่นั้นแหละถ้าไม่ได้ลงมอดอะถ้าลงมอดก็จะมีสวยนิดนึง
จบละ
โอเค ปึ๊บปึ๊บวางเลยฮะ วางเป็นสแลบจะดีป่ะเนี่ย ดูบ้ามันกังๆโอเคไม่เป็นไร ซุงเหลืออีกเยอะไหมนี่จะเสร็จแล้วเนี่ย
เหมือนพี่รีบอะ
<laughs> คิดไม่ออกแล้ว หนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้า
ต้องตกแต่งข้างในไหมนี่
อ่าตบดิตบ
โอ้จบละบ้านผมใหญ่ด้วย
นะเดี๋ยวเราจะพาทัวร์เดี๋ยวเราจะพาน้องๆทัวร์ยันข้างในเลยนะ ก็น้องๆก็บอกมาว่าน้องๆชอบบ้านใครกันนะเอาตามความจริงนะ
บ้านผมใหญ่อะพี่
บ้านกูแค่นี้แหละไม่ใหญ่มาก จิบจิบ โอเคครับ ตรงนี้วางเป็นไม้ดีไหมเนี่ย
ต้องมีสระว่ายน้ำด้วยหน้าบ้านผมต้องมีสระว่ายน้ำพี่
<laughs> บ้านรวยนะปะ
อ๋อธรรมดา modern
โอ้โหแต่เราได้บ้านโบราณนี้จบเลยโห ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเค แก้นิดนึง เพื่อเพิ่มความโบราณไปฮะ
ไฟบ้านผมต้องเป็นไฟอัตโนมัติด้วยพี่
โอ้โหจบละ บ้านมันแม่งชนะแน่เลยชิบหาย
กลางคืนปุ๊บเปิดไฟเอง โอ้โห
โอ้โห บ้านโบราณนั้นจะต้องมีพรมแดงให้หรอมั้ง เอาที่เช็ดตีมาดีกว่าหรือไม่มีวะ อ่ะมามีหน่อยก็ได้อ่ะขนแกะ ดูโบราณไหมเนี่ยดูทันสมัยมากกว่านะกูว่าโอ้ โอเค โอ้นี่ก็แต่งเติมมานิดนึงฮะ ถ้าสร้างกาขอโทษจริงนะไม่เคยสร้างบ้าน โอ๊ย เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้ว โอเค
สวยเกินบ้านผมเนี่ย
<laughs> แพ้แน่ๆเลย โอเค ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ โอเค ชึบชึบ ไง เริ่มดูดีขึ้นมานิดนึงจริงๆ โอ้โหไม้ดำ shader ผมก็ดำ โอเคตรงนี้ก็ต้องเป็นแบบนี้ ปึ๊บ ตรงนี้ก็อ่าเป็นรูไว้แล้วกัน เอ๊ะหรือยังไงดีวะเนี่ย เป็นอย่างนี้แล้วกันแล้วกัน เฮ้ยมองไม่เห็นด้วยไม้ดำชิบหายเลย อ่าอ่าแล้วก็วางอย่างเงี้ย โอเคอย่างนี้แล้วกัน จะได้มีลายนิดนึงนะฮะ แล้วก็ตรงนี้เอาเป็นเอาเป็นรั้ว โอเค ยุงไม่เข้าแน่นอนยุงไม่กัดยุงไม่กัด อืม
สวยเกินบ้านผมเนี่ย
โห เขามั่นใจตัวเองมากเลยมามา
ดูหรูเกินไปอ่ะ
เราก็มั่นใจ นะน้องๆอย่าลืมนะโจทย์นะแก่งสร้าง โอเค ฮึบฮึบ มันดูโบราณไปเนี่ยมันดูทันสมัยมากกว่านะผมว่า ฮึบฮึบ โอ้ย โอเค
หรือข้างในข้างในต้องประดับด้วยไม้ด้วยว่ะหรือไป มันต้องมีไม้ด้วย
อ้าว
ไปไหนต่อเติมได้ สร้างโครงบ้านเสร็จแล้ว
ฮึบฮึบฮึบ นี่ฮะเป็นกระจกน่าจะโบราณแหละนะผมว่า รู้ไว้เป็นโบราณแล้วกันนะขอร้องละ เอาจริงๆผมก็อยากได้โจทย์แบบบ้านคนจนบ้านคนรวยนะเพราะว่าน่าจะสร้างง่ายน่าดูแต่ไม่ได้อะ โอเค เราจะไม่บ่นให้เราจะสร้างต่อไป เฮ้บคิดว่านะบ้านโบราณคิดว่าน่าจะไม่มีพวกกระจกนะน่าจะเอาเป็นแบบรั้วไม้ไปแทนแล้วกันโอเคทำเซต หนึ่งพัน อ่าทำเซต
โอ้โหอย่างสวยพี่เกรดเป็นไม้อย่างสวยอ่ะ
โอ้โหไม่นะ ทำ set day แล้วกัน shader มันมืดอะพระอาทิตย์มันไม่ขึ้นแหละงั้นหนึ่งร้อยล่ะ โอ้โหหนึ่งร้อยพึ่งเช้า อ่ะสักหมื่นห้าแล้วกันโอ้โหหมื่นห้าที่มืดเลยที่ผาย โอ้ยมืดกว่าเดิมอีกโอ้หนึ่งพันแล้วกัน โอเค
สวยเกินบ้านผม
อยากรู้ว่าเป็นไงอะแวะไปรอแป๊บนึงได้ไหม
แล้วแต่แล้วแต่
<laughs> คนละโจทย์ไอ้บ้าล่อกันไม่ได้ อืมอย่างนี้ดีไหมเนี่ยอ่ะอย่างนี้แล้วกัน เดี๋ยวนะ มัน มันตรงกับมันไม่ตรงนี่หว่า เฮ้ยสร้างชิบหายแล้วสร้างไม่ตรงกันอ๋อ
อะไรเนี่ย
อ๋อถูกแล้วอ๋อสร้างผิดสร้างผิดตรงนี้ต้องสามอัน สร้างผิดสร้างผิด <laughs> โอเค
ตาบอดพี่
<laughs>
น้าใส่แว่นนะพี่
ไม่ได้ใส่
ดูดูคนเลย
โอเค ปึ๊บปึ๊บ อ่า ดูดีมีระดับนิดนึง แต่บ้านก็มืดใช้ได้ว่า shader ผมมืดมาก ประเด็นคือแม่งเลือกไม้ดำ โอเค ข้างหลังนี้ก็มีนิดนึงฮะ ปึ๊บปึ๊บ
สวยเกินอ่ะบอกเลย
หรือว่าไม่ไม่ต้องปิดดีกว่าผมว่าเปิดโล่งๆเลยดีกว่า บ้านโป๊ะๆจะได้ออกโบราณนิดนึงนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ไหนแวะไปดูเขาหน่อย โอ้โห สวยอ่ะ แพ้แน่ๆเลยอ่ะ โอ้โห
สวยเกินตามผม
พื้นสีขาวด้วยอ่ะ ไว้นะ เนี่ย ไม่แน่ไม่แน่ อาจจะมีคนชอบของเราอยู่เว้ย โอเคครับ มาเริ่มสร้างหลังคาดีกว่า หลังคาเป็นแบบ นี้แล้วกัน นะ อยากให้มันดูไทยๆโบราณนิดนึง โอเค ก็วางไม้ตรงนี้ ตรงนี้ด้วย ปึ๊บ อ่า โอเค นะ
เอ้ยสร้างงี้ดีว่า
ยังไงฮะ ยังไงฮะ บ้านดำชิบหายเลย shader มองไม่เห็น โอ้บ้านดำสัตว์ มองไม่เห็นเลยฮะ ต้องถือท็อตอีกมือหนึ่งแล้วล่ะ โห ท็อตก็ใช้ไม่ได้ มืดมาก เดี๋ยวขอปักท็อตก่อนนะ โอเค ฮึบฮึบ อ่า ตอนนี้ก็น่าจะปิดยาวเลยฮะ โอเค ไหน แล้วก็วางบันได
ดูดีมีระดับ
โห
บ้านอย่างสวย
โห ก็จริงอ่ะ โอ้โห สุดยอดอ่ะ แต่บ้านเราดำมากเลยอ่ะ ไม่ได้ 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 เราต้องเชื่อมั่นในของตัวเองแซ่ โอเค เสร็จละ ใกล้เสร็จละ อีกนิดนึง ส่วนข้างบ้านจะตกแต่งไงดีนะเนี่ย ถ้าวางไม้ขึ้นอย่างนี้มันไม่น่าสวยนะ โอเค ประมาณนี้แล้วกัน ดู balance แล้วไหม <laughs> หวังว่าจะดู balance นะ เอ่ออันนี้ต้องไปทำข้างหน้าครับเนี่ยน่าจะสวย เอ้ยข้างหน้ามันก็อยู่ได้หมดเลย เป็นบ้านที่มืดมากอะ เอ่อช็อต วางไม่ได้ชิบหาย ฮึบฮึบฮึบ โอเค มาเดี๋ยวเราจะเริ่มตกแต่งตรงนี้กัน อาจจะต้องเน้นตรงนี้นิดนึง เพื่อดูความโบราณ ไง ดูโบราณไหมเนี่ย <laughs> ดูกัง <laughs> ดูกังมากเลย โอเคฮะ โอ้โห ก็ได้อยู่เนี่ย อ่ะอีกนิดนึงแล้วกัน โอเค เสร็จแล้วเว้ย หลังคาเสร็จละ เราจะตกแต่งไงดีวะเนี่ย ถ้าเราทำเลยมาได้เปล่าวะเนี่ยอ๋อได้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 นี่หว่า โอเคอะ ปิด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  แล้วก็ตรงนี้สแลบ ฮึบ อ่ะ โอเค วิ บอกเลย ชนะแน่นอน หรือเปล่านะ
โหพี่มิสระพี่ดูพี่ดูว่าผมก่อนนะ
<laughs>
บ้านผมบอกเปิดโล่งอ่ะบอกเลยเปิดโล่ง
โอ้โห บ้านนี้ก็โล่งเหมือนกันนะ แต่แม่งมืดมากอะ
ว่าผมนี่ก็เปิดโล่งเกินบางที
โอเค งั้นเดี๋ยวผมขอปิด shader ก่อนแล้วกัน shader แม่งมืดเกิน ปิด shader แป๊บ โอเค
ใส่ไม้ไม่ได้แต่ไม้ขึ้นลา
มาผมเปลี่ยน shader เสร็จละ ก็เป็น shader นี่แทนละกันนะ จะได้ไม่มืด สว่างกว่าอันเก่าอีก อันเก่าแม่งมืดมาก โอเค มา ปึ๊บปึ๊บ เออ shader นี่ก็สวยนะ แต่ทำไมน้องๆถึงไม่ชอบกันก็ไม่รู้อะ เห็นน้องๆว่าสีมันจืดเกินไปนะ
ก็มันเจืดเกินไปพี่ต้องปรับสีด้วย
นั่นแหละ
พี่ไม่ปรับสีอะโอ้โหพี่อะไรเนี่ยทำอะไรเนี่ยฮะ
<laughs> ไม่ค่อยชอบสีเข้มเท่าไหร่ แต่เมื่อกี้ก็สวยดี โอเค โอ้ได้อยู่ได้อยู่
ไฟช็อตทำไงเนี่ย ไม่ได้ไม่ได้
โอ้โห ข้างในเข้ามา ดูดีมีระดับ โอ้ แป๊บหนึ่งมันมืดมันมืด ผมหาทางปัดท็อตก่อน โอเคฮะ ปัดข้างบนด้วย งัว ทำชั้นสองเลยดีกว่าแล้วกัน เอ้ย หรือไม่มีชั้นสองดีวะ อ่ะมีแล้วกัน ให้บ้านโบราณไม่มีชั้นสองดีกว่า ไม่ต้องทำ โอเค แค่นี้ แล้วก็ปิดด้วยเนี้ย โอเค ใช้ไม้ดำก็ต้องนิดนึง ถือท็อตนิดนึง มันมืด บอกเลยว่านี่ผมคิดเองนะ ไม่ได้ไปก๊อปใครเลย คงไม่มีเวลาไปก๊อปอะ
คิดสด
ใช่ โอเค ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โห วางมั่วมากเลยกู เฮ้ย ง้อ อ่า ตรงนี้ตกแต่งได้ไหมเนี่ย เอ่อ ไม่ต้องตกแต่งแล้วกัน บ้านเราน่าจะมีแค่นี้ แล้วก็ไปปักช็อตข้างบนได้แล้วกันมันมืด โอเค แล้วก็ถึงเวลาตกแต่งครับ มา ตกแต่งด้วยโต๊ะงานช่าง
พี่ลองเซตเวลาดิพี่
เสร็จละ
ไม่เซตเป็นกลางคืนอ่ะ
ชาม ไหน โอเค ไหน อ้าว พิมพ์ผิด โหมืดมาก
อันนี้คือกลางคืนใช่ไหม
อ่ะ
ไฟยังขึ้นเลยวะ
ไหนแวะมาดูบ้านเขาหน่อย โอ้โห
ได้อยู่ได้อยู่
โอ้ย จบแล้ว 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 แพ้ แพ้ โอ้โห ระบบวงจรสระว่ายน้ำ โอ้ย จบแล้ว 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 จบแล้ว
<laughs>
มืดมากเลยอะ โอ้โห แทบมองไม่เห็นเลย โอเค ปักไฟตรงนี้ ปึ๊บ มา คิดก่อนว่าจะตกแต่งยังไงดี เอ บ้านโบราณ เอาเตาเผาแล้วกันนะ แต่ในชีวิตจริงผมคิดว่าเตาเผาอะว่าเวลาน่าจะพังนะ แต่ว่าช่างมันเถอะมันเป็นเกม Minecraft
ไม่บ้านไม่
เออ ไม่เลยแหละ ไม่เป็นไร มันเป็นเกม Minecraft เราไม่ซีเรียสนะ เอ่อ ตรงนี้เอาเป็นเกี่ยวกับพวกสมุดแล้วกัน อาจจะมีพวกหนังสือ เกี่ยวกับความเชื่อ นิดนึง บ้านเดียวครบหมด เอ๊ยยังไงดีวะเนี่ย
ต่อวงจรอีกลึกชิบหายเลยวงจร
งั้นเราก็ต้องปิดตรงนี้ฮะ โอเค เนี่ย ได้อยู่ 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 งัว แล้วก็
จำแนวมาม่าปลากระป๋อง
เตียงนอน เตียงนอนเอาเป็นใกล้ๆตรงนี้แล้วกันอันนี้เราตกแต่งตรงนี้ โอเค ก็ไม่รู้ว่าจะตกแต่งไงเหมือนกัน โอเคครับแล้วก็เตียงนอน เตียงนอนสมัยก่อน คิดว่าน่าจะไม่ใช่เตียงนี้แต่ก็ช่างแม่ง
ไหนเนาะน้ำอยู่ไหนน้ำอยู่ไหน
โอเค นะประมาณนี้ แต่ไม่อยากวางเตียงเท่าไหร่ หรือไงดีวะเนี่ย อย่างนี้แล้วกัน นอนนอนไม่ได้ช่างมัน <laughs> เหลือไปแบบนอนได้ดีปะ เออเออเอาเป็นเตียงแล้วกัน เตียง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  โอเค ปึ๊บปึ๊บเข้าไปนอนในเงี้ย ไงดูโบราณดูโบราณแล้วก็ตกแต่งอะไรดีนะ มันจะมีอะไรตรงนี้มันว่างอ่ะ เอาเป็นที่นั่งกินข้าวแล้วกัน โอเค เอาเป็นไม้ดำนะ ไม้ดำ แล้วก็ ที่นั่ง สแลบ เอ่อสแลบอยู่ไหนเนี่ย อ๋อนี่ไง ปึ๊บปึ๊บ แล้วก็กล่อง ปึ๊บ ไง ไหนขอสามสิบศูนย์ด้วยนะว่าจะแต่งอะไรอีกเปล่า โหเป็นไงเสร็จละ ไงสร้างเสร็จละโบราณปะ
ปรับยังไม่เสร็จ
เอ๊บเอ๊บเอ๊บ กบกบกบหลักฐาน โอเคนะตอนนี้ผมก็สร้างเสร็จแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวมารอไอ้เดี๋ยวไปเยี่ยมบ้านตัวนี้เป็นไงบ้างตอนนี้ถึงไหนแล้ว โอ้โหมึงจะเอาชนะใช่ไหมเนี่ยโอ้โหชิบหายชนะไปเลยก็ได้นะโอ้โหวงจร
บันไดยังไม่เสร็จแป๊บนึงแป๊บนึง
โอ้โห วงจรจากพระอาทิตย์ โอ้โห ทางเข้าบ้านยังมีโอ้โห โหอย่างนี้ต้อง
สร้างบันไดกัน
โอเคนะเดี๋ยวเรามารอน้อง Soong สร้างเสร็จกันนะเดี๋ยวมาเจอกันที่ตอนที่น้อง Soong สร้างเสร็จกันนะโอเคไป โอเค มานะตอนนี้ Soong ของเราก็ได้สร้างเสร็จแล้วนะหลังจากที่เขาอวยบ้านเขามาโคตรนานเลยไหนบ้านมีวงจรอะไรบ้างพาทัวร์พาทัวร์
มันสวยมาก
ไหน
เน่เน่ไฟบ้านไฟบ้าน
โอ้ไหนไปไงยังไง
ที่ปรับปรับปรับตอนคืนปรับตอนคืนเลย
อ่าตอนกลางคืน time set night ไหน
เอ อ
น่ะอุ้ย what
อ้าวเหี้ยไฟดับ
เอาเดี๋ยวอะไรอะไรเนี่ยเฮ้ย
เอาไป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 
เดี๋ยวเดี๋ยว
กูว่าไฟบ้านพังเพราะว่าไอ้นี่พี่
เอา what the
เออพี่พี่ปรับตอนคืนไหวได้ปรับปรับตอนคืนไหว
อ่า
เออช่วยด้วยกูแก้ตรงนี้ ไอ้ เหี้ยไฟไฟ
What the
error
ไหนไหนไป error
error อะไรวะ มัน error เพราะอะไรวะ
ยังไงดีฮะเขาจะแก้ไงฮะจังหวะนี้ เขาจะแก้ไงฮะ
error
เออ
เอ๊ะมัน error เพราะอะไรวะ
เดี๋ยว เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะเดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปสำรวจชั้นบนกันนะว่ามีอะไรบ้างแต่วันนี้รอซ่อมไฟก่อนนะ
<laughs>
ไหน
แต่ที่ปรับกลางคืนดิ
อ่ะ
ปรับกลางคืนปรับกลางคืน
อ่าหายแล้วครับ
เออเสร็จละ
โอเค
แค่นี้
วงจรตอนคืนก็มีแค่ประมาณนี้โอเคมานี่ก็เป็นที่เก็บของสินะมีชุดเกราะเพชรแล้วก็มีรูปภาพตรงนี้โอ้โหเป็นบ้าน modern ที่สุดยอดจริงเลย เอาเจ้าของบ้านขึ้นไปชั้นบนแล้วเหรอโอเค
แน่แน่แน่
ไงโอ้โห นี่ห้องอะไรเนี่ยโอ้โหห้องนอน
ห้องนอนห้องนอน
โห สุดยอดนอนเลยไอ้เหี้ยเดี๋ยวตื่นไม่เอา
นอนทำไม
<laughs> โอเคตรงนี้อะไรเนี่ยโอ้โหเอาตรงหน้าผาแต่แหละ จบคลิป
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่โดดทำไมเนี่ย ตรงนี้ชมวิวชมวิวโอ้ดูดูพระอาทิตย์ขึ้นไหนวะไม่เห็นมีเลย
<laughs> หูสวยอ่ะ พระอาทิตย์ขึ้นที่อะไรมันตกแล้ว อ๋ออยู่ยุ่นอยู่นู่นอยู่นู่น
อะไร
โอเคนะบ้าน
เป็นไง
Soong คร่าวๆก็จะมีประมาณนี้โอเคเดี๋ยวพาบินรอบๆมา
โอ้อย่างสวย นี่นี่สระว่ายน้ำสระว่ายน้ำ
โอ้โหสระว่ายน้ำ
บ้านเล็กไปหน่อย
สวยอ่ะอยากมีบ้านแบบนี้
มีเวลาจำกัด
มาโอเคโชว์บ้านสวยแล้วตามมาต่อไปมาบ้านโบราณกันนะเป็นไง
ไหน มาสเปนอ่ะ
<laughs> โอเคเดี๋ยวเราจะพา
ไม่ต้องไม่ต้องกลัวน้ำท่วมมันนะ
ทัวร์ขอบข้างก่อน <laughs> โอเคนะขอบข้างก็จะประมาณนี้นะครับเป็นไง ง้อ เข้าไปข้างในบ้านก็จะมีอันนี้ฮะที่กินข้าวนะฮะแล้วก็ที่นอนเป็นไงโหมันของซูมมากเลยเนี่ยก็เข้ามาหรือเปล่าวะเนี่ย โคตรเหมือน
ไหน
<laughs> อันนี้ก็จะเป็นหนังสือความเชื่อโบราณสมัยก่อนไงเออประมาณนั้นนะอ่าใช่
เหรอ เพราะผมได้เปิดโทรศัพท์
ไอ้ซุงไอ้สัตว์โอ้ย เลวว่ะ มันจะมันจะจะทำพูดบ้านแข่งขันแบบนี้ไม่ได้ โอเค
เอาเปิดโทรศัพท์เอา
เปิดโทรศัพท์ไม่ได้ <laughs> โอเคนะก็นี่ก็เป็นที่เก็บของโอเคคร่าวๆแล้วผมก็จะมีประมาณนี้นะครับโอเค
เห็นนะ โอ้เก็บของน้อยจังเลย บ้านผมนี่เก็บโคตรเยอะเลยหลายกล่องมาก
<laughs> เออว่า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 โอเคนะก็ถ้าชอบบ้านใครนะก็อย่าลืมบวกไว้ด้วยนะผมนะก็ถ้าชอบบ้าน Soong ก็พิมพ์ว่าชอบบ้านพี่ Soong นะโอเคแล้วชอบบ้านผมก็ชอบก็พิมพ์ว่าชอบบ้านพี่เชนะส่วนบ้าน Soong จะเป็นบ้าน modern บ้านผมก็จะเป็น ไอ้ Soong ไอ้สัตว์
<laughs>
<laughs> นะครับบ้านผมจะเป็นบ้านโบราณนะโอเคยังไงสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะโอเคบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายหน่อยไอ้กล้วย
ไหน ที เอ็น ที
กล้วยอย่าเพิ่งระเบิดโอเคไปแล้วบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะครับอย่าลืมบอกกันนะบ๊ายบาย